สวัสดีค่ะ วันนี้นุกไม่อยู่บ้านนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ พวกเรายืนกันอยู่ที่หน้า Foodland นะคะ สาขาเดอะไบรท์พระรามสองค่ะ วันนี้นะคะ นุกจะพาทุกคนมาตามรอยนะคะ ข้าวผัดอเมริกันของพี่แจ็คสันหวังครับผม เย้ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่า อาหารที่วันนี้นุกพาไปทานจะมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะคะ ตามเข้ามาเลยค่ะ โอเค ตอนนี้เรานั่งในร้านกันแล้วนะคะ ก็เมนูนะคะจะมีเป็นแบบเล่มด้วยนะคะ ถ้าเป็นแบบเล่มก็คือจะมีแบบรูปภาพอาหารประกอบให้เราเห็นนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าเราสะดวกแบบกระดาษนะคะ แบบนี้มากกว่านะคะ ก็บอกก่อนเลยนะคะว่านุกเนี่ยเคยมาทานร้านถูกและดีมาแล้วนะคะ แต่ว่าเมนูที่ไม่เคยทานและไม่เคยคิดจะสั่งมาทานเลย ก็คือข้าวผัดอเมริกันนะคะที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ แน่นอนว่าเราจะต้องมีข้าวผัดอเมริกันนะคะ มาเป็นเมนูหลักของเรานะคะ ส่วนตัวนุกนะคะที่มาร้านเนี้ยเรานุกชอบสั่งเลยก็คือจะเป็นกะเพราเนื้อสับนะคะ ไข่ดาวนะคะ แล้วก็ผัดมักกะโรนีผัดมักกะโรนีไก่ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะคะว่านุกนะคะจะเลือกสั่งอะไรมาให้เพื่อนๆนะคะ ดูกันบ้างนะคะผม จานแรกที่มาเสิร์ฟนะคะ ตัวนี้เป็นกะเพราเนื้อสับคลุกข้าวนะคะ แล้วก็ request ไข่ดาวแบบไม่สุกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ระหว่างที่เราถ่ายจานแรกนะคะ ข้าวผัดอเมริกันมาเสิร์ฟแล้วค่ะ ก็จะมีเป็นเหมือนข้าวผัดกับมะเขือเทศนะคะ แล้วก็เป็นน่องไก่ทอดนะคะ ขนาดน่องก็พอสมควรนะคะ ประมาณฝ่ามือนุกพอดีเลยนะคะ ไข่ดาวหนึ่งใบนะคะ มีแฮมนะคะ แล้วก็เป็นไส้กรอกด้วย เดี๋ยวเราไปชิมรสชาติกันดูนะคะว่า ตัวนี้จานนี้ที่เป็นจานโปรดของพี่แจ็คสันหวังนะคะ เขาจะมีรสชาติเป็นยังไง เป็นครั้งแรกเลยนะที่นุกทานนะคะ ตั้งแต่มาทานร้านถูกและดีเนี่ย <laughs> บอกแล้วว่าเราไม่เคยมองเมนูนี้มาก่อนเลยอะเออจานที่สองนะคะ เป็นเมนูประจำตัวของพี่ชายนุกเองนะคะ ก็คือข้าวห่อไข่หรือเขาเรียกข้าวไข่ยัดไส้ใช่ไหมเอออันนี้คือแบบถ้าเราสั่งผิดอะบางร้านเนี่ยเราอาจจะได้อีกแบบหนึ่งมาเลยนะ อย่างเมื่อกี้นุกสั่งพนักงานไปว่าข้าวห่อไข่นะคะ เออ แต่แต่แต่ถ้าเราไปร้านอื่นก็อาจจะได้มาเป็นคล้ายแนวออมเล็ตใช่ไหมเออมันข้าวห่อไข่ญี่ปุ่นอะนะคะ แต่อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้จะเป็นแบบเหมือนข้าวห่อไข่ไทยนะคะ ข้าวห่อไข่ยัดไส้ครับผม อืม กลิ่นหอมมาก อร่อยฟูดๆอ่ะ ใครที่ชอบกะเพราเนื้อสับนะคะ แนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ จานนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ ของถูกและดี เอาไหมเดี๋ยวป้อน อืม อืม คือมันอร่อยจริงๆนะ ไม่ใช่เพราะนุกหิวนะ ข้างในจะมีเป็นแบบเหมือนหมูสับนะคะ ถั่วลันเตานะคะ แครอท แล้วก็น่าจะมีหอมใหญ่ด้วยนะ เราจะ คำแรกกับข้าวห่อไข่ เขาเรียกข้าวไข่ยัดไส้ดิ เออ อืม คือจริงๆอ่ะนุกจะบอกว่าเมนูเนี้ย เป็นเมนูที่อร่อยเลยเว้ย แต่นุกอะไม่ค่อยสั่งกินเอง เพราะว่า เราแย่งพี่เราได้อยู่แล้วไง เราก็ไปชิมของชาวบ้านเขา ส่วนตัวเราก็สั่งข้าวกะเพราเนื้อ เนื้อสับของเรานะคะ ในทุกครั้งที่เรามา ขออีกคำหนึ่งแล้วกันนะ แลกกันได้ปะ ไม่กินแล้วข้าวกะเพราเนื้อ จานต่อไปนะคะผม เป็นข้าวผัดอเมริกัน เดี๋ยวขออนุญาต ไม่ เราต้องแหวกก่อน แล้วเดี๋ยวเราถึงจะหยอดซอสได้ คุณดู คุณดู ดูความเยิ้มของไข่ แล้วก็ตัดไส้กรอกนิดนึง แล้วก็ฟีเจอริ่งกับไข่ เราจะตามรอยพี่แจ็คสันหวังกัน อืม มันอร่อยกว่าที่คิดอ่ะ คือก็บอกแล้วมันเป็นเมนูที่นุกอ่ะไม่เคยคิดจะสั่งเลยนะคะ เพราะว่า คือเรามันเลยวัยเด็กมาแล้วอะเข้าใจใช่ไหมมันเลยวัยเด็กมาแล้วอะแล้วคือตอนเด็กๆอะเราสั่งกินบ่อยแล้วไงพอโตขึ้นมาเราก็แบบ ชอบกินของเผ็ดอย่างเงี้ยเออแล้วก็ข้าวผัดอเมริกันเนี่ยก็แทบจะเป็นสิ่งที่แบบว่าเรา เราลืมไปแล้วนะคะว่าเคยมีเมนูนี้ ในความทรงจำวัยเด็กเราอยู่ รอบนี้ขอคำโตๆนะคะกับไก่ทอด อืม เฮ้ย ไก่ทอดเขาอร่อยอ่ะก็คือพอเอามากินกับตัวข้าวผัดอเมริกันนะคะที่แบบ ผัดซอสมะเขือเทศนะคะแล้วเขาก็จะมีถั่วลันเตานะคะกับ ตัวเขาเรียกอะไรลูกเกดใช่ป่ะอืมมันเข้ากันมากเลยอ่ะ คือจะบอกเลยนะว่าจานเนี้ย จะมีแต่ข้าวก็ไม่ได้หรือจะมีแต่ไก่ก็ไม่ได้มันต้องกินคู่กันเว้ย เข้าใจแล้วว่าทำไม พี่แจ็คสันหวังนะคะเขาถึงปลื้มขนาดนี้นะคะ ตอนนี้อิ่มไปแล้วนะคะครึ่งกระเพาะ นะคะแต่เป็นกระเพาะของของคาว เรากำลังรอของหวานอยู่นะคะโอ้ขอบคุณค่ะ มาแล้วมาพอดีเลยนะคะมาเป็นเต้าฮวยมะพร้าวอ่อนนะคะ เฮ้ยกลิ่นหอมอ่ะขนาดนุกใส่แมสนุกได้กลิ่นมะพร้าวนะคะลอยมาเตะจมูกเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวยังไงเราไปลุยของหวานก่อนกลับบ้านกันต่อนะคะ มีความเด้งดึงมากเลยอ่ะ ก็มีมะพร้าวอ่อน ใส่มาประมาณชิ้นสองชิ้นนะคะ ดูสิ ดูสิ โห กลิ่นมะพร้าวแบบ อืม อร่อยกำลังดีเลยค่ะ ไม่หวานเกินไปนะคะแล้วก็คำแรกที่ซดไปเนี่ยก็คือรู้สึกถึงความแบบ สดชื่นอ่ะเออ อันนี้มีทั้งตัวเต้าฮวยนะคะแล้วก็ มะพร้าวอ่อนด้วย อืม ถือว่าเป็นของหวานนะคะที่ล้างปากได้ดีเลยค่ะ ตอนแรกที่เรากินแบบของคาวมาใช่ไหมมันจะมีความแบบมันๆคาวๆในปากเรานะคะแต่พอเรามาโดน เต้าฮวยมะพร้าวอ่อนถ้วยนี้ทุกอย่างคือ จี จี เลย ในปากรู้สึกแบบเหมือนกลับมาสดชื่นเหมือนเดิมอ่ะอืม อืม ฟิน กินกันแบบเกลี้ยงนะคะ ทุกอย่างทุกจานทุกชามที่สั่งมานะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังกลับบ้านไม่ได้ค่ะ เห็นกระจกขึ้นฝ้าปะ คือข้างนอกฝนตกนะคะ แรงมากมี ต้องบอกว่าฝูงชน <laughs> จำนวนมหาศาลนะคะ ที่ติดอยู่นอกร้านนะคะ ก็สำหรับมื้อนี้ถูกและดีนะคะ ที่เป็นร้านอาหารนะคะ ที่อยู่ใน Foodland นะคะ ให้คะแนนด้วยเหรอ ไม่ต้องให้มั้ง <laughs> ไม่ต้องให้มั้ง เพราะว่าเป็นร้านประจำที่เรามาทานกันอยู่แล้วแหละเดี๋ยวจะหาว่าลำเอียงนะคะ ส่วนตัวของให้คะแนนข้าวผัดอเมริกันแล้วกันนะคะ ที่เป็นครั้งแรกเลยนะคะสำหรับ จานนี้คือมาไม่เคยคิดจะสั่งเลยจนกระทั่งแบบว่าพี่แจ็คสันหวังนั่นแหละนะคะ แกพูดถึงเราก็เลยแบบอ่ะออกแนวแบบเริ่มเริ่มปลื้มกับทัศนคติของเฮียแกนะ เราก็เลยแบบอืมนะคะ อยากจะลองมาตามรอยดูนะคะว่าข้าวผัดอเมริกันที่แกแนะนำมาว่ามันอร่อยเนี่ยมันรสชาติเป็นยังไงนะคะแล้วก็สมกับที่ พี่แจ็คสันหวังนะคะเขาแนะนำมานะคะ ก็อร่อยค่ะ ก็รู้สึกว่าพอทานแล้วก็คิดถึงวัยเด็กนะ เพราะว่า ข้าวผัดอเมริกันเนี่ยตอนเด็กๆนุกชอบทานมากเลยนะคะ แล้วอยู่ดีพอแบบเราโตขึ้นมาวันหนึ่งมันก็หายไปจากชีวิตเราเว้ย ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะไม่ได้ทานมาเป็นสิบปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ช่วงแบบประถมเลยอะประถมแบบ ประถมสี่ประถมห้านะคะ แล้วมันก็แบบเลือนลางไปเลยนะคะ วันนี้ก็เหมือนแบบได้มาตามรอยด้วยนะคะแล้วได้มาย้อนวัยในอดีตด้วยนะคะผม ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ ก็คงจะต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงใครที่ชอบสไตล์การรีวิวของนุกนะคะ หรือว่าอยากเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดถูกใจกด แชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในคลิปหน้าของนุกนะคะ เจอกันอีกทีนะคะผมในคลิปหน้าเลย รอดูว่านุกไม่อยู่บ้านนะคะ แล้วรอบหน้านุกจะไปอยู่ที่ไหนนะคะผม บ๊ายบาย